เต้มงคลกิตติ์เตรียมไก่ย่างตัวเมียตำไทยพริกหกเม็ดขอเข้าเยี่ยมทักษิณ เจ็ด พฤศจิกายน หกหก ที่โรงพยาบาลตำรวจ เต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ทำอาหารสุดพิเศษ เมนูไก่ย่างเขาสวนกวางพร้อมส้มตำ จากร้านครัวเรือนไทยของนายศิระเจนจาคะ อดีตสสกทม พรรคพลังประชารัฐ เพื่อมาเข้าเยี่ยม นช.ทักษิณชินวัตร ที่กำลังรักษาตัวด้วยอาการป่วย อยู่ที่อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ แปดสิบแปด พรรษา ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจโดยนายมงคลกิตติ์เดินทางมาพร้อมนางสาวภัคอร จันทรคณา อดีตสสบัญชีรายชื่อ พรรคไทยศรีวิไลย์ อดีตภรรยาแต่ไม่พบนายศิระและนางสาวปรินา เดินทางมาร่วมด้วย โดยระบุว่านายศิระเพิ่งเปิดร้านอาหารใหม่ และมีลูกค้าจากทั้งสองฝ่ายการมาเยี่ยมนายช.ทักษิณอาจส่งผลกระทบด้านต่างๆได้ ในส่วนของนางสาวปรินามีอาการไม่สบาย และมีไข้รุมๆ จึงไม่ได้เดินทางมาด้วย แต่ฝากความคิดถึงมาถึงนักโทษชายทักษิณแทน วันนี้ตนได้เตรียมส้มตำและไก่ย่างไว้ให้โดยเป็นไก่ย่างตัวเมียหนึ่งตัว ราคา สองร้อยยี่สิบ บาท ส้มตำไทย แปดสิบ บาท ใส่พริก หก เม็ด ใส่ปู สอง ตัว และมีข้าวเหนียว สี่ ห่อ สำหรับส้มตำใส่พริก หก เม็ด เดิมทีนายศิระใส่ สาม เม็ด แต่ตนตั้งใจใส่ หก เม็ด เพื่อให้กระปี้กระเป๋า เลือดลมดี เพราะนช.ทักษิณพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมาเป็นเวลานาน อาจจะได้รับประทานแค่อาหารที่มีรสจืด